สำหรับผู้สูงวัย ประกันที่คุ้มครองแค่ชีวิตอย่างเดียว อาจไม่พอต้องเพิ่มความคุ้มครอง เรื่องสุขภาพให้ด้วย อย่างนี้สิ ถึงจะเรียกว่าคุ้มครองจริง ประกันชีวิตอาวุโสเทคแคร์หนึ่งเดียวจาก เอ ไอ เอ ที่ได้ครบ ทั้งชีวิตและสุขภาพ ดีขนาดนี้ โทรมาสิครับ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ ห้า
คุณป๋อคะ ป้าเนี่ยอายุก็มากแล้วโรคประจำตัวก็มีคิดว่าสมัครไปก็คงไม่ได้ก็เลยไม่กล้าโทรสักที
สมัครได้แน่นอน โทรเถอะครับ ไม่ว่าสุขภาพจะเป็นยังไง เราก็ไม่ถาม และไม่ตรวจสุขภาพใดๆทั้งสิ้น สามารถเลือกรับความคุ้มครองได้สูงสุดถึง สามแสน บาท อย่าลังเลครับ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ ห้า
คุณป๋อสมัครนะง่ายแต่กลัวว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันจะเบิกไม่ได้ทุกโรคนะสิ
จะโรคไหนก็เบิกได้หมดครับ
แล้วไข้หวัดล่ะ
เบาหวาน
โรคหัวใจ
และมะเร็งล่ะ
อุบัติเหตุล่ะ เบิกได้ไหม
จะป่วยน้อยแค่ไข้หวัด หรือป่วยหนักถึงขั้นมะเร็ง แค่นอนโรงพยาบาล ก็เบิกได้สูงสุดถึงคืนละ หนึ่งพัน บาท ค่าเบี้ยเริ่มต้น เพียงวันละ สิบเก้า บาท และประหยัดยิ่งขึ้นไปอีกสำหรับผู้หญิง ค่าเบี้ยถูกกว่าผู้ชายโดยเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ รออยู่นะครับ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ ห้า อาวุโส Take Care สมัครได้แน่นอน ไม่ต้องตรวจ ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ รับความคุ้มครองสูงสุดถึง สามแสน บาท กรณีนอนโรงพยาบาล ก็เบิกได้ทุกโรค สูงสุดคืนละ หนึ่งพัน บาท รีบหน่อยนะครับ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ ห้า ได้ทั้งชีวิตและสุขภาพแบบนี้ สมัครเลย เชื่อปอเถอะครับ เอ ไอ เอ เข้าใจชีวิต เข้าใจคุณ